การทำให้ผิวเราดูเป็นธรรมชาติปกปิดแต่ดูเขาเรียกว่าแต่งหรือไม่แต่งนะคะนี่คือความ
Korea Calling เทคนิคการเตรียมผิวก่อนแต่งหน้า
ต้องตัวนี้เขา
โดยพี่น้ำทิพย์
หน้าพี่ก็จะแดงๆเป็นแดงๆให้เห็นจุดที่มันมีจุดผิวไม่สม่ำเสมอ แต่พอเริ่มทาตั้งแต่
นี่ไหนเนาะเด้งไหม มา
ก็คือผิวมีความชุ่มชื้นระดับหนึ่ง
รับทิสด้วยใช่ไหมแต่เหมือนกับเซรั่ม ปกติที่เขาจะชอบผสม พี่ผมก็ชอบนะคะอันนี้คืออยู่ที่นวัตกรรมการผลิตนะคะต้องพูดอย่างนั้น
เวลาถ่ายรูป ถ้าเป็นคนแก่ มันจะมีคนชอบ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้จะซึมไวด้วย จะมีเคยเจอลูกค้าคนไหนที่ ใช้ด้วย ใช่
เอามันมารวมกันได้อย่างนี้ เอามารวมกวนก่อนแล้วก็เดี๋ยวแค่จะเย็นกลางคืนนะหนูเองหนูก็ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เหมือน
เพราะแบบนี้มันจะทำให้ หนึ่งไม่เป็นตั้งเยอะ
จะได้แป้งแต่เนี้ยกดเบาๆแต่พี่มากดน้ำหนักตรงนี้ให้เยอะ เพราะมันต้องกดแล้วยกขึ้นใช่ไหมคะมันอยู่ตรงนี้รอยดำนะคะมีริ้วรอยเราใช้พัฟเนี่ยแหละเราใช้น้ำหนักมือนะคะแต่ของ cushion เวลูว่านะไม่เหมือนใคร